สวัสดีค่ะ ชื่อส้มอิง นางสาวภัทรพรชัยอินค่ะ เป็นนักร้องนำแล้วก็มือเบสของวง Burgundy ค่ะ สำหรับวง Burgundy เนี่ยเกิดขึ้นตอนที่ส้มยังอยู่มอต้นค่ะ ตอนนั้นเนี่ยเราก็จะเริ่มจากการเล่นเปิดหมวกรับอีเวนต์บ้าง แล้วก็เล่นร้านกลางคืนบ้าง พวกเราก็อยากจะไปแข่งรายการหนึ่ง ซึ่งรายการเนี่ยจะต้องให้สมาชิกทุกคนเนี่ยมาจากโรงเรียนเดียวกัน ก็เลยได้มือกีตาร์เป็นวีที่เล่นกีตาร์ปัจจุบันเนี่ยค่ะ วีเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทของมือกลอง ก็เลยชวนมาเล่นด้วยกัน แล้วตอนนั้นก็ร้องคู่กันไปด้วย เลยกลายเป็น Burgundy ในรูปแบบปัจจุบันนี้ค่ะสำหรับชื่อวงมาจากสีแดงเลือดหมูค่ะ ซึ่งสีแดงเลือดหมูเนี่ยก็จะมาจากช่วงปีนั้นเนี่ยสียอดฮิตในการทำเสื้อเนี่ยมันก็จะเป็นสีที่วินเทจหน่อย ซึ่งเราก็หาโทนสีแดงที่เราชอบ แล้วเราก็ได้สีแดงตุ่นๆติดน้ำตาลน้ำตาล ซึ่งได้ชื่อว่าสี Burgundy เราก็เลยเอาชื่อ Burgundy เนี่ยมาเป็นชื่อวงซะเลย เพราะว่ามันเท่ดีค่ะพูดถึงสมาชิกในวงนะคะ คนแรกที่อยู่ด้วยกันมานานที่สุดเลยก็คือมือกลองนะคะ ชื่ออ่านายชนกันโนจนานรดมนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะจบม หก และพูดถึงมือกีตาร์สุดหล่อของเราแล้วกัน ก็คุณวีรชัยปักแก่นั่นเอง เรียนจบม.ปลายแล้วด้วยการลาออกม สี่กลางเทอมเลย แล้วก็ไปสอบ จี อี ดี มันใจกล้ามากนะ นี่แหละค่ะ ก็คือสมาชิกอีกสองคนที่เหลือของวง Burgundy ที่ไม่ได้มาด้วยในวันนี้ค่ะ ฝาก insert รูปปึ๊บปึ๊บ ถึงความรู้สึกตอนประกวด Hot Wave ค่ะ เราเริ่มมีความอยากที่จะไปประกวดรายการนี้ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเพิ่งรวมตัวกันใหม่ๆหมาดๆเลย แล้วยังไม่พร้อมอะไรสักอย่างเลยตัดสินใจลงประกวดในปี สองพันสิบเก้า แล้วตอนนั้นเนี่ยก็ติดหนึ่งใน สี่สิบ วงที่เข้ารอบไปออดิชั่นที่กรุงเทพพอดี ตอนนั้นอยู่เชียงใหม่กันค่ะ สำหรับกระแสหลังจากประกวด Hot Wave ค่อนข้างดีเลยค่ะ ตอนนั้นเป็นช่วงแบบขาขึ้นเลยก็ว่าได้ มีคนชวนไปงานอีเวนต์ แล้วก็ได้รับงานเยอะขึ้น มีโอกาสได้ลองส่งเพลงให้ค่ายค่ายหนึ่งด้วย แต่มีขาขึ้นก็ต้องมีขาลง ก็โควิดมาค่ะ ส่งเพลงไม่ผ่าน แล้วก็งานก็หายหมดเลย แล้วเป็นช่วงที่เงียบมาก เลยตัดสินใจว่าจะซุ่มทำเพลงกันไปก่อน แล้วจึงเริ่มทำ demo เพลงขอบคุณทุกการเดินทางขึ้นมาค่ะ พูดถึงเพลงขอบคุณทุกการเดินทางที่เป็น ซิงเกิลแรกแรงบันดาลใจและที่มาของเพลงนี้เนี่ยเราอยากจะทำมาเพื่อขอบคุณทุกๆคนทุกๆสิ่งทุกๆอย่างทั้งดีและไม่ดีที่เดินทางกับพวกเรามาตั้งแต่ตอนก่อนแข่งแข่งจนถึงแบบช่วงขาขึ้นแล้วช่วงขาลงช่วงโควิดจนแบบเริ่มตั้งตัวกันมาได้อีกครั้ง พวกเราเนี่ยได้คุยกันเกี่ยวกับเรื่องแนวเพลงว่าจะอยู่บนฐานของป๊อปร็อกแต่ว่าจะมีความสนุกความแก่นเซียว อยากจะมี counter melody เป็นแบบเหมือนลายแบบทรัมเป็ตของเพลงญี่ปุ่น แต่ว่าจะทำเป็นกีตาร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นสิ่งนี้ที่จะเป็นกลิ่นของ Burgundy ที่ส้มนิยามมาเป้าหมายในอนาคตของส้มและวงเนี่ยพอยหลักๆเนี่ยอยากจะเป็นคนที่เอ่อเล่าเรื่องราวที่มีความหมายกับใจให้กับทุกคน แล้วก็จะเป็นศิลปินบ้าๆที่หาคนฟังที่เป็นคนบ้าด้วยกัน มาสนุกไปด้วยกัน เป็นเพื่อนกันแชร์ทุกความทุกข์ความสุขด้วยกันไปเรื่อยค่ะ นี่คือเป้าหมายของวงที่ อยากจะทำต่อไป อยากจะฝากถึงเพื่อนๆที่กำลังจะตั้งวงดนตรี แล้วก็อยากจะประกวดดูนะคะว่าอย่าไปกลัวอะไรเลยค่ะ เพราะว่าวันหนึ่งเมื่อเวลาผ่านไปแล้วเนี่ย ถ้าเราไม่ได้ทำอ่ะ มันจะโคตรเสียดายมากๆทำให้เหมือนมันจะเป็นครั้งสุดท้ายของชีวิตที่จะได้ทำแล้วอ่ะส้มคิดว่าถ้าวันหนึ่งเวลาผ่านไปแล้วคุณได้นึกย้อนกลับไปว่าคุณได้ทำอะไรแบบนี้มันคงแบบใจฟูมากๆอ่ะ สู้ๆค่ะ อ่าผลงานที่อยากจะฝากต่อไปนะคะ ก็วงเรากำลังจะเอ่อออกซิงเกิลใหม่ เพลงเนี่ยคิดว่าทุกคนน่าจะต้องชอบแน่ๆเลย เพราะว่าส้มเองก็แบบชอบโคตรๆอ่ะ <laughs> ก็ภูมิใจนำเสนอมากก็เป็นกำลังใจให้สำหรับผลงานต่อไปด้วยนะคะ แล้วก็เอ่อสำหรับผลงานเดี่ยวนะคะ จะมีเป็นซีรีส์ในเร็วๆนี้แหละ ชื่อเรื่องว่า My Tempo น้องพี่ดนตรีเพื่อนค่ะ กำกับโดยพี่มาเดี่ยวชูเกียรติศักดิ์วิรกุลค่ะ อ่าสุดท้ายนี้นะคะก็อยากจะฝากช่องทางการติดตามวง Burgundy นะคะ เพื่อให้ทุกคนได้ติดตามผลงานของพวกเราต่อไป ก็คือ ไอ จี official dot burgundy แล้วก็ YouTube Channel Burgundy Official นะคะ ส่วน Facebook Fanpage ก็จะเป็นเพจ Burgundy เลยค่ะ เป็นตัว B ตัวใหญ่นะคะ ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ เย้